เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ปี 03 ครับ Volvo V40 ครับ ขับดีวิ่งดีช่วงล่างแน่นนิ่ม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ รถหรูๆเลยครับ Volvo บอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บคันหน้าบางๆ รูน็อตยังกลม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลย ช่วงล่างแน่นด้วยนะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำๆ ภายในยังสวยสะอาด เบาะหนังปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพียบ ใช้ได้ปกติครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลย รถสวยๆ ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คันนี้เปิดมาที่ 70,000 บาทนะครับ รถอเนกประสงค์ครับ นั่งกันได้ทั้งครอบครัวครับ ใช้งานครับ เที่ยวครับ เดินทางไปได้ทั้งครอบครัวครับ ขนของก็ได้เยอะ พิกัดดูรถอยู่ลาดพร้าวนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ